คือคลื่นสมองที่เร็วที่สุด และไอ้แกรมมาทำไมผมถึงสนใจ แกรมมามันใช่ระดับความเครียดหรือไม่ ตอนออกกำลังกายอะ แล้วคุณลองอยู่ในสภาวะที่หิวดูสิ มันเหมือนเรากำลังทำตัวเองให้เครียดนะ ผมเคยคิดแบบนี้นะ แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งอะ มันจะเปลี่ยนแปลงครับ เป็นแกรมมา แต่มันไม่ใช่ความเครียดแบบ แบบอะไรอะ ที่หาทางออกไม่ได้ มันคือคลื่นที่เหมือนเราออกกำลังกายเสร็จแล้วมันไปถึงตรงนั้น มันคือคลื่นที่เป็นสภาวะของปัญญา มันเป็นคลื่นที่เป็นสภาวะ ถ้าตามหลักนะ เขาก็บอกเป็นคลื่นของพระบ้าง เป็นคลื่นของอะไรก็ได้ที่มันเป็นเสาสัญญาณรับข้อมูลมา มันต้องอยู่ในแกรมมา อะไรประมาณเนี้ย อย่างถ้าสมมุติว่าเป็นพวกคลื่นเดลต้าอะไรเงี้ย มันจะเป็นจิตใต้สำนึกมากกว่า เป็นการหลับ เป็นการอะไรเงี้ย แต่แกรมมาเนี่ยมันคือ เนี่ยผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วคุณพูดอะไรมาปุ๊บผมดักปุ๊บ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 รู้ มันรู้เลยว่าคุณกำลังทำอะไร เห็นเป็นภาพปุ๊บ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  มันคือคลื่นที่เป็นภาวะตื่น แบบเพียงเสี้ยววินาทีแบบเฉียบพลัน และคลื่นอย่างนี้แหละ ที่คนก็บอก โอ้ เหมือนครูเตรู้เลย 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 ผมไม่ได้อยากรู้อะไรพวกคุณหรอกนะครับ แต่ผมก็แค่เอาความจริงออกมา แล้วผมก็เรียกว่าอ่ะฟลุก ผมจะชอบใช้คำนี้ ฟลุก โอ้ย ผมไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ก็ไม่รู้จริงๆ แต่ผมแค่เป็นคลื่นนั้น ผมแค่ไม่พยายามทำให้ตัวเองลอยๆ นิ่งๆ สงบ อืม ทุกคนนะ มาเรียนกับผม หายใจเข้าลึกๆ นะ ไม่ต้องเร่งรีบ ช้าๆ แต่ทุกคนที่ดูผมเนี่ย จะรู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้ครูเตมันดีด ไอ้ครูเตมัน มันมีอะไรมา มันมี มันพูดได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคลื่นที่ผมอยากให้คุณโฟกัสมันมากกว่า หรือใส่ใจมันสักนิดหนึ่ง เพราะคลื่นนี้เนี่ย หลายๆคนก็มองข้ามนะครับ เพราะว่าทุกคนอยากจะไปคลื่นที่นิ่งที่สุด อ่ะ คลื่นที่นิ่ง ปึ๊บ นะ คลื่นที่สงบ ทุกคนต้องการความสงบ แต่เรามาอยู่บนโลกครับ นะ ทุกคนทุกอย่างบนโลกใบนี้ จักรวาลนี้กำลังเคลื่อนไหว แต่คุณอยากสงบนะ มันก็แปลกๆ เพราะฉะนั้นคลื่นแกรมมาเนี่ย มันคือความถี่ที่สูงขึ้น และความถี่ที่สูงเนี่ย ผมเรียกว่ามันเป็นคลื่นที่น่าสนใจ แต่ผมจะไม่บอกนะว่า ว่ามันมีความสำคัญหรืออะไรบ้าง เพราะว่าถ้าบอกสรรพคุณอะไรไปเดี๋ยวคุณก็ไปเชื่อเชื่อไปหมดอะว่ามันดีว่ามันสำคัญนะ นะ ความถี่ของคุณไม่ใช่มาถึงคุณจะทำให้ตัวเองนี่นะครูเตพี่เครียดอยู่ทำยังไงจะสงบคำถามที่ผมเจอมาร้อยแปดพันเก้าคือทำยังไงจะสงบ ช่วงนี้พี่ไม่สงบเลยพวกนี้พี่ไม่สงบเลยคุณรู้ไหมไอ้ความไม่สงบเนี่ย มันมีเส้นกั้นระหว่างคน อะไรนะคนบ้ากับอัจฉริยะมันประมาณนั้นนะ มันมีเส้นกั้นระหว่างเบต้ากับแกมมาถ้าผมจะพูดแบบนี้ แบบ อ่ะ เบต้า ตอนนี้คุณอยู่ในคลื่นนี้ แล้วคุณพยายามจะหนีจากคลื่นนี้ให้ได้เลยแต่คุณไม่รู้เลยว่าถ้าคุณใช้เบต้าให้เป็นประโยชน์ได้ มันจะย้ายมาแกมมาได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าคุณพยายามไต่เบต้านะไปทีต้าไปอัลฟาหรืออะไรอะไปเอ่อเดลต้า การที่จะมาแกมมายากครับ เพราะแกรมมาต้องอาศัยการที่ คุณกับผมเนี่ยแหละ อยู่ต่อหน้ากันมันอาศัยความเป็นจริงของคุณ นะ มันคือการเชื่อมโยงครับความจริง บางคนเขาเรียกว่าเป็น แบบ ไม่รู้สิ แบบคลื่นสมองที่พลังงานสูงแต่ผมเรียกว่า มันเลยความตึงเครียดไป และคลื่นนี้เนี่ยมันคือคลื่นที่ ผมเรียกภาษาบ้านๆแล้วกันอะถ้าพูดตามหลักเลยนะ คลื่นเชี่ยวชาญ เฮ้ยคืออะไรครูเตคลื่นเชี่ยวชาญ คลื่นเชี่ยวชาญคือคลื่นแกมมา อันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะไม่มีใครบัญญัติเพราะฉะนั้นอาจจะผิดนะครับ คือคุณลองสมมติคุณเก่งทางด้านไหนล่ะ คุณเก่งในการพับกระดาษสมมตินะ คุณต้องใช้การตื่นตัว ใช้การวิเคราะห์ใช้การจัดการ มันมีความกังวลเล็กๆนู่นนี่นั่นหน่อยๆแต่มันคือการทำงานปุ๊บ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 นะไอการพับกระดาษคุณที่คุณชำนาญนะ แต่ถ้าคุณเชี่ยวชาญเมื่อไหร่การพับกระดาษเพียงเรื่องเดียวมันคือแกรมมาครับ มันจะกลายเป็นว่าคุณได้อะไรปัญญาบางอย่างครับที่เฮ้ยมาต่อยอดได้ มันรับรู้หรืออะไรก็ได้อันนี้คือเรื่องเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยแกรมมามันคือคลื่นที่ ยิ่งใหญ่มากมันมันมันไม่ใช่คลื่นที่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 ผมพูดถึงการพับกระดาษนะอ่านะเพราะจริงๆไอ้พับกระดาษเนี่ยเชี่ยวชาญจริงเบต้าก็เพียงพอ นะ หรืออัลฟาก็เพียงพอ นะครับแต่แกรมมาเนี่ย มันคือการเหมือนเรากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ หรือผมเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งครับเป็นส่วนหนึ่งของการพับกระดาษเราเลยเชี่ยวชาญและ เฮ้ยใครจะมาดักทางไงรู้ นะ แต่ไม่ได้รู้เพราะว่าอยากจะไปบอกอะไรใครนะ มันไม่ใช่การรู้แบบนั้นนะ มันคือการรับรู้แบบ อืม ประมาณเนี้ย ที่รวดเร็วมาก ข้อมูลมหาศาลจะรับรู้ได้เพียง อืม ที่ไม่ได้เป็นการรู้ที่พยายามจะอธิบายให้ผมได้ยิน ได้เข้าใจ บางเรื่องผมเลยไม่เห็นต้องอธิบายอะไรให้ใครเข้าใจ แต่ว่ามัน อืม ก็เรารับรู้ได้ ประมาณนี้